สวัสดีค่ะ โค้ชพี่ออมนะคะ หรือว่า coach aom นะคะ วันนี้เราจะมา coaching กันเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ความรัก เสียงได้ยินชัดไหมเอ่ย มันจะไกลจากไมค์หน่อยนะคะ โทษที มาอัดข้างบนนะคะ พอดีเมื่อกี้เนี่ยโค้ชเพิ่งจะนั่งนะคะ ทำงานบ้านนี่แหละ แล้วอยู่ดีๆก็นึกขึ้นได้นะคะ อยู่ดีๆก็คิดหัว เรื่องราวพวกนี้มันผุดขึ้นมา <laughs> ผุดขึ้นมา ก็งงตัวเองเหมือนกันนะ งงตัวเองเหมือนกัน เหมือนว่าจริงๆไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้มีความคิดว่าวันนี้จะพูดหรือทอล์กเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าอาจจะคิดว่าจะไปจะพักหรือว่า จะไปลง งานใน YouTube ต่อนะ แต่ว่าบังเอิญนะคะ ความบังเอิญหรืออะไรก็ไม่รู้อะมาดลจิตดลใจให้เขียนนะคะ แล้วก็ได้ทั้งหมด ได้1 topic นะคะ แล้วก็ทั้งหมดอะ10 ข้อด้วยกันนะคะ ในหัวข้อวันนี้ง่ายๆนะคะ หัวข้อที่ฟังง่ายๆสบายๆ ฟังง่ายไหม แต่ค่อนข้างจะหนักนะคะ เป็นเรื่องที่หนักสำหรับความรักนะ แต่เป็นหัวข้อเบาๆว่า เรื่องง่ายๆที่เรามักไม่เข้าใจ นะคะ จริงๆมันเบาไหม <laughs> มันก็ไม่เบาแล้วแต่ความคิดนะคะ ของแต่ละคน พอฟังไปเรื่อยๆอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ ความรักในอีกรูปแบบหนึ่งที่มันค่อนข้างที่จะ toxic สักนิดหนึ่งนะคะ แต่ทุกคนน่าจะเคยเจอนะ ไม่น้อยก็มาก ไม่มากก็น้อยนะคะ ต้องเคยเจอ หัวข้อแบบต้องเคยเจอประสบการณ์บางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ แต่เป็นการ เราไปพบเจอนะ แล้วก็ หมายถึงว่าไปพบเจอคนที่เขาเจอ หรือว่าเราไปฟังเขาใหม่ทีว่า คนที่เขาตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เขาคิด นะเขาคิด หรือเขามองนะคะสถานการณ์อย่างนี้ แต่จริงๆแล้วก็คือ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ คนที่เขาเจอประสบการณ์อย่างนี้นะ โค้ชจะมาไกด์ให้เฉยๆว่า เราควรจะทำความเข้าใจกับพฤติกรรมความรักทั้ง10ข้อนี้แบบไหนนะคะ มากกว่านะคะ อ่ะเริ่มกันเลย เดี๋ยวมันจะยาวข้อที่1นะคะ ในกรณีที่คุณหรือ คนอื่นเนี่ยเจอผู้ชายที่เขาบอกว่า เขาอาจจะใช้คำพูดว่าเขาบางคนจะใช้คำพูดว่าไม่พร้อม บางคนจะใช้คำพูดว่า ยังอยากจะใช้ชีวิตนะคำว่ายังอยากจะใช้ชีวิตนี่คุณต้องเก็ตได้เลยว่า เขายังไม่พร้อมจะอยู่ที่คุณ นะคะเขายังอยากใช้ชีวิตนี่มันเป็นไปได้หลายแบบหนึ่งความไม่พร้อมในตัวที่เขา อาจจะยังสนุกกับเพื่อนฝูงก็อาจจะยังมีงานที่เขาจะต้องรับผิดชอบมากมาย งานของเขามันทำให้เขาไม่สามารถจะหยุดอันนี้เป็นบางคนนะบางคนก็อาจจะเป็นเหตุผลนี้จริงๆที่ว่างานของเขาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ไปผูกสัมพันธ์กับใครให้มันแบบว่า ประเภทแบบ สร้างครอบครัวได้ มันมีนะคะมันมีคือเป็นงานที่ต้องเดินทางตลอดเวลาแล้วมันไม่สามารถจะ คือมันก็เหมือนกับว่าคุณต้องใช้ชีวิตอยู่เหมือนสมมติว่าคุณมีแฟนแล้วแฟนคุณอ่ะคือทำงานแบบ รอบโลกเลยหรืออะไรเงี้ยนะแล้วมันไม่สามารถที่ทำให้คุณอ่ะ หรือเขาเนี่ยสามารถ มาอยู่ร่วมกันเหมือนเวลาปกติของคนทั่วไปได้ที่ต้องเช้าไปทำงานเย็นกลับมาเจอลูกอะไรหรือว่าเจอภรรยาอะไรเงี้ยคือมันไม่สามารถเป็นไปตรงนั้นได้นะอันนี้มีบางเคสบางคนบางท่านเท่านั้น กรณีนี้ก็มีนะคะเราอาจจะยังไม่เคยเจอนะเราก็เลยไม่รู้ว่าเอ้ยแบบนี้มันมีเหรอ มันเป็นข้ออ้างไหม จริงๆมันมีนะคะจริงๆมันมีนะผู้ชายที่เขาทำงานหรือผู้หญิงที่เขาทำงานแบบ ไม่สามารถแต่ส่วนมากจะเป็นผู้ชายนะที่เขาไม่สามารถจะ มาลงหลักปักฐาน นะก็จะลงได้นี่ก็คือต้องหยุดทำงานนั้นแล้วเปลี่ยนอาชีพไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป นะซึ่งเป็นส่วนน้อยนะเราอาจจะไม่เคยเจอนะนอกจากเพื่อนมาเล่าให้ฟังหรือว่าคนรู้จักมาเล่าให้คุณฟังเนี่ยคุณก็จะได้รับรู้อีกด้านนึง